ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่133อวดอ้าง เว่ยหยางยังกล่าวต่อไปอีกว่า ประการที่4คือการลดภาษีโดยการส่งสารไปยังแต่ละภูมิภาคเพื่อประกาศการยกเว้นภาษีเป็นระยะเวลา3ปีสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติทุกคน สิ่งนี้จะทำให้เหล่าราษฎรระลึกถึงพระเมตตาของจักรพรรดิด้วยความจริงใจ สิ่งที่เราทำนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันไม่ใช่แค่การลดภาษีเท่านั้น แต่เป็นการแสดงให้ราษฎรเห็นว่าเรามีความห่วงใยและเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริง ส่วนประการที่5นั้นคือการตั้งยุ้งฉางสำรอง เพราะหลังจากได้รับการบรรเทาทุกข์แล้วราคาของธัญพืชจะเริ่มลดลง และเราจะซื้อธัญพืชจากเกษตรกรเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้า เมื่อราคาธัญพืชเริ่มมีราคาสูงขึ้นเราสามารถขายธัญพืชที่เราซื้อมาเพื่อลดราคาของตลาดได้ นอกจากนี้เรายังสามารถส่งธัญพืชที่เราซื้อไปยังพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในภายภาคหน้า และนี่คือกลยุทธ์ที่ดีทั้งหมด เมื่อทุกคนได้ฟังดังนั้นแล้วจึงตกตะลึงจนกล่าวอันใดมิออกขณะที่จ้องมองกันเองด้วยความประหลาดใจ ทั่วเป่าเจิ้นปรบมือเสียงดังด้วยความชอบใจและกล่าวว่า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มันวิเศษมาก ขณะนี้หลี่จางเล่อยังคงมีสีหน้าที่เป็นปกติเหมือนเดิม แต่ความโกรธแค้นและความเกลียดชังได้ปรากฏอย่างท่วมท้นในดวงตาคู่สวยนั้น นางไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลี่เว่ยหยางสามารถคิดแผนดังกล่าวได้ และส่วนที่สำคัญที่สุดคือต้องยอมรับว่าแผนนี้มีเหตุผลเป็นอย่างมาก นางไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในตอนนี้ตนเองได้ตกเป็นรองอีกแล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้ได้มีบางคนเดินเข้ามาในศาลาซึ่งทำให้ทุกคนเกิดความรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ผู้นั้นคือหลี่เสี่ยวหรันซึ่งขณะนี้บนใบหน้าเต็มไปด้วยความสุขอย่างเห็นได้ชัด และได้กล่าวออกมาว่า แม้ว่านโยบายการบรรเทาภัยพิบัติ5ขั้นตอนนี้จะสามารถดำเนินการได้ยากในบางพื้นที่ แต่ก็เป็นความคิดที่ดีอย่างมิอาจจะโต้แย้งได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หลี่หมินเฟิงได้ลุกขึ้นยืนและกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ใช่แล้วนโยบายการบรรเทาภัยพิบัติ5ขั้นตอนของจางเล่อนั้นมิธรรมดา แน่นอนว่านางจะต้องได้รับการยกย่องจากผู้คนทั้งแผ่นดิน ทุกคนเกิดความรู้สึกประหลาดใจขณะที่หลี่ช้างซีลุกขึ้นยืนและกระโดดด้วยท่าทางดีใจ ใช่พี่ใหญ่เก่งมากด้วยความคิดเช่นนี้ นางจึงสมควรจะเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องของผู้หญิงทุกคน เมื่อได้ยินดังนั้นหลี่เสี่ยวหรันจึงเกิดความรู้สึกสับสนแต่แล้วก็ยืนอยู่ที่เดิมและเงียบไปครู่หนึ่ง ทัวเป่าเจิ้นขมวดคิ้วขณะที่สายตาของเขากวาดไปทั่วใบหน้าของหลี่จางเล่อที่กำลังแดงก่ำและท้ายที่สุดเขาก็มิได้ส่งเสียงอันใดออกมาสักคำจากนั้นได้ยินเสียงของไปจื้ออุทานออกมาว่า เห็นได้ชัดว่าคุณหนูสาม และหลี่หมินเฟิงตำหนิอย่างรุนแรงว่า เงียบเจ้านายกำลังสนทนากัน เจ้าเป็นเพียงแค่สาวใช้มีสิทธิ์เอ่ยปากกล่าวอันใด ไปจือรู้สึกหวาดกลัวกับคำกล่าวของเขาและการแสดงออกที่ข่มขู่เช่นนั้น นางเหลือบมองไปที่หลี่เว่ยหยางด้วยความสับสนแล้วตอนนี้ทุกคนในศาลาได้จ้องมองมายังสาวใช้ผู้นี้หลี่หมินเฟิงเดินออกมาหนึ่งก้าวและใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาได้เผยให้เห็นความเย็นชา น้องสามเจ้าก็คงคิดเช่นกันว่าพี่ใหญ่ของเจ้าเป็นหญิงสาวที่มิธรรมดาเลยใช่หรือไม่ การได้รับการยกย่องจากความดีความชอบของผู้อื่นนั้นทำให้เห็นว่าพี่น้องพวกนี้ช่างไร้ยางอายสิ้นดี สำหรับทัวเป่าเจ้อแล้วเขาทำเพียงแค่ก้มศีรษะลงเพื่อจิบชา ราวกับว่ามิรู้มิเห็นอันใดเลย การต่อสู้ภายในตระกูลหลี่มิใช่เรื่องของเขาแต่อย่างใดและสิ่งที่เขาต้องการคือผลลัพธ์สุดท้ายเท่านั้นหลี่เสี่ยวรันจ้องมองไปยังหลี่เว่ยหยางผู้ที่เงียบสงบราวกับว่านางไร้ความรู้สึก จากนั้นความรู้สึกเสียใจได้พุ่งผ่านเข้ามาในหัวใจของเขา แต่เขากลับหัวเราะขึ้นเสียงดัง ใช่ฉางเล่อช่างเป็นหญิงสาวที่น่าอัศจรรย์ แม้แต่ข้าในฐานะอำมาตย์ก็ยังมิสามารถแก้ไขได้ แต่ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายด้วยฝีมือของนาง นางเป็นนักปราชญ์หญิงที่มากความสามารถอย่างเห็นได้ชัด หลี่จางเล่อยิ้มเล็กน้อยขณะที่นิ้วชี้ของนางปัดผ่านกระโปรงอันงดงามของตนเองพร้อมกับซ่อนรอยยิ้มเยาะเย้ยไว้บนริมฝีปากของนางหลี่เว่ยหยางแม้ว่าเจ้าจะใช้กลวิธีทั้งห้านี้แล้วเป็นอย่างไร ผู้ใดจะกล้าเรียกร้องความยุติธรรมให้เจ้า ท่านแม่กล่าวถูกต้องแล้วเจ้าเป็นเพียงบุตรสาวนอกสมรสที่ต่ำต้อยและเจ้าเป็นเพียงสะพานให้ข้าข้ามไปเท่านั้น เมื่อคิดถึงจุดนี้นางจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า ท่านพ่อข้ามิสมควรได้รับคำชมข้ากำลังทำเพื่อประชาชนและมิเคยคิดที่จะอวดอ้างแต่อย่างใด นางยังมีความกล้าที่จะยอมรับว่า ความคิดเหล่านี้เป็นของตนเอง ซึ่งทำให้หลี่เว่ยหยางเกือบจะหัวเราะออกมาให้ดังที่สุดด้วยความละอายใจแทน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่134รอหายนะ นางยังมีความกล้าที่จะยอมรับว่าความคิดเหล่านี้เป็นของตนเอง ซึ่งทำให้หลี่เว่ยหยางเกือบจะหัวเราะออกมาให้ดังที่สุดด้วยความละอายใจแทน ในชาติที่แล้วครึ่งเดือนก่อนที่ทัวเป่าเจิ้นจะขึ้นครองบัลลังก์ พื้นที่ทางตะวันออกของเมืองหลวงได้ถูกน้ำท่วมโดยฉับพลัน ทัวเป่าเจิ้นจึงเดินทางไปเยี่ยมพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยด้วยตนเองและนางก็ได้ไปกับเขาด้วย เมื่อไปถึงที่นั่นและได้เผชิญกับสายตาที่เจ็บปวดของคนจรจัดและผู้หิวโหยนับล้าน จึงได้มีพระราชโองการให้นักยุทธศาสตร์ 15 คนรวมตัวกันและวางแผนแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ หลังจากปฏิบัติภารกิจเป็นเวลา 3 วันโดยมิได้พักผ่อนด้วยความมุ่งมั่น แต่แผนการรับมือกับอุทกภัยในครั้งนั้นกลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แต่ยังมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ยังมิสามารถปฏิบัติให้เกิดประสิทธิผลได้ในสถานการณ์จริง แต่หลังจากจัดระเบียบแผนการรับมือใหม่แล้วโดยการใช้กลวิธีดังกล่าว ทุกอย่างจึงเป็นไปได้ด้วยดีหลี่เซียวหรันเหลือบมองไปยังหลี่เว่ยหยางด้วยสายตาแห่งความเสียใจ เขาไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าบุตรสาวที่ตนเองมองข้ามจะฉลาดปราดเปรื่องถึงเพียงนี้ แต่เขาอบรมเลี้ยงดูหลี่จางเล่อมาหลายปีแล้วและตอนนี้นับได้ว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมสำหรับนางที่จะเปล่งประกายให้โลกได้รับรู้ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะดึงดูดความสนใจจากราชวงศ์ได้เท่านั้นแต่ยังช่วยให้นางได้รับชื่อเสียงที่ดีในหมู่ผู้คนอีกด้วย หากมีเพียงเว่ยหยางที่ได้รับการเลี้ยงดูอยู่เคียงข้างเขา หากเพียงแต่นางมีใบหน้าที่งดงามเขาก็คงจะมิละเลยการทำงานหนักของเธอ แต่เนื่องจากสถานการณ์เป็นเช่นนี้เขาจึงทำได้เพียงแค่ไหลไปตามน้ำเพื่อเป็นพยานเกี่ยวกับแผนการรับมือภัยพิบัตินั้น จากนั้นทัวเป่าเจิ้นกล่าวอย่าง ยิ้มแย้มว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะรีบเข้าไปในพระราชวังและทูลเกล้าถวายนโยบายการบรรเทาภัยพิบัติ5ขั้นตอนนี้ให้กับพระบิดาด้วยตนเอง ในเวลานั้นข้าแน่ใจว่าคุณงามความดีของคุณหนูใหญ่จะได้รับการตอบแทนอย่างแน่นอน หลี่จางเล่อคิ้วขึ้นพร้อมด้วยรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผู้เป็นบิดาได้ย่างกรายเข้ามา หลี่เว่ยหยางยังมิได้กล่าวอันใดแม้เพียงสักคำเมื่อกลับมาจากศาลาแล้วไปจึงมีความรู้สึกโกรธเคืองมากขณะที่หลี่เว่ยหยางจ้องมองไปที่นางพร้อมกับรอยยิ้ม เกิดอันใดขึ้นกับเจ้า คุณหนูท่านทำราวกับว่ามิมีอันใดเกิดขึ้นได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าท่านคือผู้ที่วางแผนแล้วท่านปล่อยให้คุณหนูใหญ่ชุบมือเปิดไปได้อย่างไร บ่าวได้ยินมาว่าเพราะมิมีขุนนางและเจ้าหน้าที่ผู้ใดสามารถคิดแผนการที่ดีได้ ดังนั้นจักรพรรดิจึงได้มีราชโองการมาแล้วว่ามิว่าจะเป็นชายหรือหญิงผู้ใดก็ตามที่สามารถคิดแผนแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ได้ หากเขาเป็นชายเขาก็จะได้รับตำแหน่งทางราชการหากเป็นหญิง นางก็จะได้รับพระราชทานรางวัล เป็นเช่นนั้นหรือ หลี่เว่ยหยางรับฟังแต่นางมิได้เกิดความกังวลใจแต่อย่างใด ไปจือเป็นผู้ที่มีนิสัยเงียบขรึมอยู่เสมอและเป็นเรื่องยากที่จะเห็นนางเกิดอารมณ์หงุดหงิด ในครอบครัวตอนนี้คุณหนูมีเพียงผู้อาวุโสหลี่เท่านั้นที่อยู่เคียงข้างท่าน แต่คุณหนูใหญ่ต้าก็เป็นหลานสาวของท่านเช่นกัน ไม่ว่าจะให้ความสำคัญกับคุณหนูมากเพียงใดแต่ท่านผู้อาวุโสก็มิสามารถมองข้ามคุณหนูใหญ่และคุณหนูคนอื่นๆได้ ท่านมีอายุมากแล้ว จึงมิสามารถปกป้องคุณหนูได้ตลอดไปแล้วคุณหนูจะทำอย่างไร หลี่เว่ยหยางไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไปจือจะกล่าวเช่นนี้จึงจ้องมองนางขณะที่กล่าวว่า ไปจือข้าดีใจมากที่เจ้าหวังดีกับข้าจากใจจริง ทันใดนั้นไปจือนึกบางอย่างขึ้นมาได้ คุณหนูเรารีบไปตำหนักเหอเซียนหยวนเพื่อไปหาท่านผู้อาวุโสหลี่จะดีกว่า ท่านอย่ามัวใจเย็นอยู่เลยเราควรรีบไปขอความเห็นใจจากท่าน โม่ชูผู้ซึ่งยืนอยู่ด้านข้างได้พยายามเกลี้ยกล่อมนาง คุณหนูเราควรเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ในวันนี้ให้ท่านรับรู้ จะดีหรือไม่ มิจำเป็นท่านย่าต้องปวดหัวเกี่ยวกับปัญหาที่ข้าสร้างขึ้นหลายครั้งแล้ว เราไม่ควรรบกวนท่านอีกด้วยเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ หลี่เว่ยหยางลุกขึ้นยืนและจ้องมองไปยังพายุหิมะนอกหน้าต่างขณะที่ค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมา นโยบายการบรรเทาสาธารณภัย5ขั้นตอน หลี่จางเล่อรอรับรางวัลของเจ้าได้เลย จากนั้นตัวเป่าเติ้นจึงได้ทูลเกล้าเสนอแผนการนั้นต่อองค์จักรพรรดิในทันที เมื่อฝ่าบาทเห็นดังนั้นเขาจะมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และหลังจากได้ยินว่าบุตรสาววัย15 ปีของท่านอำมาตย์หลี่เป็นผู้คิดค้นขึ้น พระองค์จึงทรงยกย่องท่านอำมาตย์หลี่เป็นอย่างมาก และทรงประทานคำมั่นว่าเมื่อภัยพิบัติสิ้นสุดลงจะมีการพระราชทานรางวัลตามที่ได้เคยตรัสเอาไว้ หลังจากนั้นมินานนักวิชาการและนักดนตรีทั่วทั้งเมืองหลวงได้แต่งบทกวีและบทเพลง เพื่อพรรณนาถึงความงดงามและความเฉลียวฉลาดของหลี่จางเล่อตลอดจนความรักชาติที่นางมีต่อแว่นแคว้นและราษฎรทั้งหลาย อาจกล่าวได้ว่าความสามารถทางด้านวรรณคดีและศิลปะของบุตรสาวคนโตของท่านอำมาตย์หลี่นั้นเทียบมิได้เลยกับความสามารถที่น่าประทับใจของนาง ชื่อของหญิงสาวผู้นี้ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้แล้วฮูหยินใหญ่จึงมิสามารถเก็บซ่อนความสุขบนใบหน้าของตนเองเอาไว้ได้เป็นเวลาถึงครึ่งเดือน มิเพียงแต่นางเท่านั้นแต่คนรับใช้ของคุณหนูใหญ่ต่างก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าด้วย ทำให้พวกนางมีความสุขเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนรับใช้ในตำหนักอื่นแต่ความรู้สึกอิจฉาตาร้อนเป็นอย่างมาก ท่ามกลางเสียงแซ่ซ้องด้วยความยินดีมีเพียงหลี่เว่ยหยางเท่านั้นที่เฝ้ารอบางอย่างด้วยความใจเย็น นางกำลังรอให้หายนะมาถึงหลี่จางเล่อในเร็ววันนี้ ตอนที่135ร้ายแรง ในตอนเย็นหลี่เว่ยหยางกำลังจะสั่งให้คนรับใช้ของนางเตรียมน้ำร้อนสำหรับอาบน้ำแต่เมื่อนางได้ยินเสียงร้องของหญิงสาวผู้หนึ่งดังมาจากสนามหน้าตำหนักของตนเองจึงขมวดคิ้วขึ้นและเอ่ยถามว่า ข้างนอกมีเสียงอันใด โม่ชูจึงตอบทันทีว่า บ่าวจะออกไปดูเอง หลี่เว่ยหยางคิดทบทวนและกล่าวว่า ไปนำตัวนางเข้ามาด้านใน รับทราบ โม่ชูได้นำตัวสาวใช้ผู้หนึ่งที่กำลังร้องไห้และมีรอยข่วนที่แก้มของนาง เมื่อสาวใช้ผู้นั้นเดินเข้ามาแล้ว นางจึงกล่าวว่า คนรับใช้ของคุณหนูใหญ่กลั่นแกล้งบ่าว เกิดอะไรขึ้น คุณหนูฮือฮือ เกือบจะถึงเวลาอาบน้ำของคุณหนูแล้วบ่าวจึงได้ไปเตรียมน้ำร้อน ตอนที่บ่าวตักน้ำร้อนเสร็จได้มีคนมาผลักและทำให้น้ำหกเปียกและเทอะไปหมด และเมื่อเห็นว่าคนผู้นั้นเป็นคนรับใช้ของคุณหนูใหญ่จึงพยายามระงับความหงุดหงิดและเติมกระต้มน้ำอีกครั้ง แต่ผู้ใดจะไปรู้ว่านางได้ดึงเอามันไปจากบ่าวอย่างแรงและตบหน้าบ่าว2 ครั้ง บ่าวจึงไม่สามารถที่จะอดกลั้นได้อีกต่อไป ดังนั้นจึงได้มีการตบตีกันเกิดขึ้น จากนั้นนางได้จับบ่าวกดลงบนพื้นและทุบตีขณะที่ตะโกนออกมาว่าคุณหนูใหญ่จะอาบน้ำคุณหนูสามใหญ่มาจากที่ใดกันจึงกล้ามาขวาง นางกล่าวเช่นนั้นจริงหรือ หลี่เว่ยหยางเห็นการบาดเจ็บบนร่างกายของสาวใช้ตัวน้อยซึ่งดูเหมือนว่าสิ่งที่นั่งเล่ามาจะมิใช่เรื่องโกหก สาวใช้ผู้นั้นร้องเสียงดังว่า คุณหนูใหญ่ใช้น้ำนมในการอาบน้ำมาโดยตลอด นางไม่เคยใช้น้ำร้อน อันที่จริงแล้วพวกนางเพียงแค่ต้องการกลั่นแกล้งพวกเรา หลี่เว่ยหยางจ้องมองนางขณะที่ถอนหายใจและกล่าวกับไปจือว่า เอาขนมและเงินมามอบให้นางด้วย จากนั้นไปจือจึงทำตามคำสั่งของคุณหนูสามอย่างรวดเร็ว และเมื่อสาวใช้ได้รับคำปลอบใจแล้ว นางได้เช็ดน้ำตาแล้วหันหลังกลับออกไปพร้อมกับเสียงสะอื้น หลี่เว่ยหยางส่ายหัวอย่างใจเย็นและกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากนี้มีคำสั่งของข้าห้ามผู้ใดออกไปด้านนอกก่อนที่จะได้รับอนุญาต คุณหนู สิ่งนี้มันเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไปจือร้องออกมาด้วยใบหน้าที่ยังปรากฏความโกรธเคืองอย่างเห็นได้ชัด หลี่เว่ยหยางนั่งอยู่ที่ข้างหน้าต่างโดยให้แก้มของนางวางอยู่บนมือขวาของตนเอง นางหันหน้าไปมองยังอีกตำหนักหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งขณะนี้ที่บริเวณตำหนักนั้นมีการแสดงของนักร้องกำลังร้องเพลงอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่หลี่จางเล่อชื่นชอบเป็นอย่างมาก เดิมทีฮูหยินใหญ่มักจะยับยั้งนางเสมอ แต่ตอนนี้นางปฏิบัติตามทุกสิ่งที่ปรารถนาได้แล้ว และเห็นได้ชัดว่าแม่ลูกคู่นี้มีความสุขมากเกินไป ดวงตาที่ชอบธรรมคู่หนึ่งของหลี่เว่ยหยางมีประกายสาดส่องออกมาภายใต้แสงเทียนและน้ำเสียงของนางแผ่วเบาขณะที่กล่าวว่า ไปจืออย่าส่งเสียงดังข้ากำลังตั้งใจฟังเพลง และความคืบหน้าของการดำเนินการช่างขัดกับความคาดหวังของทุกคนที่กำลังรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่า อัครมเหสีจะเรียกตัวของหลี่จางเล่อและฮูหยินใหญ่มารดาของนางเข้าพบ และทุกคนต่างก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่พวกนางจะได้รับพระราชทานรางวัล ดังนั้นสองแม่ลูกจึงตระเตรียมเสื้อผ้าที่จะต้องใช้ในการเข้าเฝ้าทันที โดยการคัดเลือกช่างตัดเสื้อจากร้านที่มีฝีมือดีที่สุดของเมืองหลวง และได้สั่งให้ทางร้านนำผ้าที่มีคุณภาพดีเยี่ยมมาให้พวกนางได้เลือกสรร จากนั้นจึงรีบตัดเย็บเสื้อผ้าสำหรับใช้สวมใส่ในวันที่พวกนางถูกเรียกตัวเข้าวัง ทุกคนคิดว่าพวกนางคงจะได้รับพระราชทานรางวัลภายในเวลามินานนับจากนี้ แต่ผู้ใดจะคาดคิดว่าภายในระยะเวลาเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นสิ่งต่างๆก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ย่ำแย่อย่างกระทันหัน ตระกูลหลี่มิได้รับรางวัลใดๆเลยและในทางตรงกันข้ามท่านอำมาตย์หลี่ได้ถูกจักรพรรดิเรียกตัวให้เข้าวังอย่างเร่งด่วน ขณะนี้ท่านอำมาตย์หลี่กำลังก้มหน้าลงขณะที่ถูกจักรพรรดิดุด่าด้วยความเกรี้ยวกราด จากนั้นเขาได้กลับมายังตำหนักด้วยอารมณ์หงุดหงิดและสิ่งแรกที่เขาทำคือรีบเข้าไปตำหนักหยวนซีของหลี่เว่ยหยางขณะที่เขากล่าวอย่างโกรธเคืองว่า เว่ยหยางออกมา หลี่เว่ยหยางได้ยินเสียงของเขาจากภายนอกห้องนอน แต่นางกลับมิได้มีอาการลุกลี้ลุกลนแต่อย่างใดเลย นางยิ้มอย่างพึงพอใจขณะที่เดินออกมาและกล่าวว่า ท่านพ่อเกิดอันใดขึ้น หลี่เซียวรันตะโกนออกมาด้วยความโกรธอย่างรุนแรง เจ้าคิดอันใดขึ้นมา เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีบางสิ่งที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ภัยพิบัติ ตอนที่136โกรธจนหัวหมุน หลี่เว่ยหยางกระพริบตาและแซงกล่าวอย่างไร้เดียงสาว่า ท่านพ่อ คิดว่าเว่ยหยางคิดอันใดหรือ หลี่เซียวรันรู้สึกกระดากปากที่จะกล่าวแต่ในท้ายที่สุดเขาได้กล่าวออกมาว่า ก็นโยบายภัยพิบัติ5ขั้นตอน เมื่อได้ยินดังนั้นดวงตาของหลี่เว่ยหยางจึงเป็นประกายขณะที่ใบหน้าของนางยังคงแสดงออกอย่างไร้เดียงสา ท่านพ่อท่านคงจำผิดแล้ว แผนนี้เป็นพี่ใหญ่ที่คิดค้นขึ้นหลี่เซียวหรันเบิกตาคว้างขณะที่เขาพยายามระงับความโกรธและกล่าวว่า ความหมายเบื้องหลังคำกล่าวของเจ้าคืออันใดกัน หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างใจเย็น ท่านพ่อ ในตอนนั้นท่านได้กล่าวว่าความคิดที่ยอดเยี่ยมของพี่ใหญ่มิมีผู้ใดสามารถเทียบได้และนางเป็นเหมือนดั่งนักปราชญ์หญิงที่มากความสามารถ หากเกิดปัญหาขึ้น ท่านควรไปถามพี่ใหญ่จึงจะถูกต้อง คำกล่าวนั้นทำให้หลี่เซียวหรันมีความรู้สึกโกรธเป็นที่สุด เว่ยหยาง เจ้าเป็นผู้ที่คิดแผนการนี้ ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเจ้าต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ หลี่เว่ยหยางยิ้มอย่างสดใส และในตอนนั้นเหตุใดท่านจึงกล่าวว่าเป็นแผนการของพี่ใหญ่ หลี่เซียวหรันโกรธมากจนเขามิสามารถกล่าวได้อีกต่อไป เป็นเพราะข้ามีได้เติบโตมาข้างท่าน ดังนั้นจึงได้มอบความดีความชอบให้กับพี่ใหญ่ผู้ซึ่งเป็นที่รักของท่าน แต่เมื่อเกิดปัญหาขึ้นข้าต้องก้าวออกมาและแก้ไขเช่นนั้นหรือ นางกล่าวแต่ละคำและแต่ละวลีอย่างฉะฉาน เว่ยหยางกล่าวเช่นนี้กับข้าได้อย่างไรลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นพ่อของเจ้าหลี่เซียวหรันเปล่งเสียงอย่างโมโห หลี่เว่ยหยางจ้องมองไปที่เขาโดยที่สีหน้าของนางนี้ได้แสดงถึงความเป็นศัตรูเลยแม้แต่น้อย แล้วท่านพ่อต้องการให้ข้าทำอันใดหลี่เซียวหรันเดินเข้ามาหานางอย่างลืมตัวขณะที่กล่าวว่า แน่นอนว่ามันต้องมีมาตรการรองรับใช่หรือไม่ ท่านพ่อข้าเป็นเพียงแค่เด็กสาวที่เติบโตมาจากชนบทเท่านั้น ข้าจะมีความคิดที่ลึกซึ้งเช่นนั้นได้อย่างไร น้ำเสียงของหลี่เว่ยหยางนั้นนุ่มนวลและอ่อนโยนยิ่งนัก ซึ่งทำให้ดูเหมือนว่านางเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนโยนและไร้มารยาใดๆ อย่างไรก็ตามคำกล่าวที่ออกมาจากปากของนางนั้นทำให้หลี่เซียวหรันโกรธมากจนถึงขั้นลมออกหู แต่เขาต้องพยายามสงบสติอารมณ์ของตนเองให้ได้มากที่สุด เพราะยังต้องการความช่วยเหลือจากนางจากนั้นเขาจึงจ้องมองเข้าไปในดวงตาของนางด้วยความมุ่งมั่น เว่ยหยางพ่อรู้ว่าที่เจ้าทำเช่นนี้เพราะมีความอาฆาตแต่ตอนนี้มิใช่เวลาที่จะมาล้างแค้น เป็นเพราะเราใช้ความคิดของเจ้าจึงทำให้เกิดการจลาจลในพื้นที่ภูมิภาค แม้ว่าจะส่งทหารออกไปที่นั่นแล้วก็ตามแต่การปราบปรามด้วยกำลังมิใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เจ้ามีวิธีแก้ไขใช่หรือไม่ หลี่เว่ยหยางยิ้ม ท่านพ่อ ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวข้ามากเกินไป ข้าจะกล่าวกับท่านอีกครั้งว่ามิมีหนทางแก้ไขได้ หลี่เสี่ยวรันกระทืบเท้าอย่างแรง เว่ยหยาง หลี่เว่ยหยางจ้องตาเขาอย่างจริงจังขณะที่นางกล่าวอย่างเย็นชาว่า ท่านพ่อ เป็นเพราะท่านเป็นผู้ที่ข้าเคารพที่สุด ดังนั้นข้าจึงกล่าวกับท่านตามตรง ถึงแม้ว่าข้าจะคิดแผนการเช่นนั้นได้ แต่ข้าก็เป็นแค่เพียงเด็กผู้หญิงอายุ13ปี ท่านคิดว่าความสามารถของข้าจะมีมากมายสักเพียงใดกัน แทนที่จะพึ่งพาข้าเหตุใดท่านจึงมิไปเอ่ยถามผู้อื่นที่อยู่ในบ้านตระกูลหลี่แห่งนี้บ้าง หรือเอ่ยถามพี่ชายใหญ่ผู้ชาญฉลาด หรือแม้แต่พี่ใหญ่หญิงสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยเสน่ห์ ท่านพ่อทุ่มเททุกอย่างให้กับคนเหล่านี้มากมายตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านแล้ว ลีเซียวรันถูกรั้งไว้ด้วยท่าทีอวดดีของนางปากของเขาปิดสนิทและบิดเบี้ยวขณะที่จ้องมองบุตรสาวของตนเอง เขาจะถูกเด็กสาวอายุ13ปีข่มขู่ได้อย่างไรกัน เหตุใดเขาจึงรู้สึกราวกับว่านางมีบางอย่างที่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกหวาดกลัวอย่างไม่น่าเชื่อ เหตุใดเขาจึงรู้สึกได้ว่าไม่ว่าจะใช้มาตรการที่อ่อนโยนหรือแข็งกร้าวหลี่เว่ยหยางก็จะมิให้คำตอบที่เขาต้องการ หรืออาจจะเป็นได้ที่นางมิรู้จริงๆ ในความเป็นจริง นางเป็นเพียงเด็กสาว นางสามารถคิดแผนการนั้นได้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแล้ว แต่ตอนนี้ปัญหาได้เกิดขึ้น นางคงมิยอมรับแน่นอน หลี่เสี่ยวรันมิได้เปล่งเสียงออกมาอีกต่อไป ทุกครั้งที่เขาเผชิญหน้ากับบุตรสาวผู้นี้เขาจะรู้สึกผิดและเสียใจอยู่มาก และต้องยอมรับว่าเมื่อเทียบกับหลี่จางเล่อแล้วสิ่งที่เขาให้กับเด็กผู้นี้ยังน้อยเกินไป หลังจากนั้นมินานเขาได้กล่าวออกมาว่า เจ้ามิมีหนทางแก้ไขจริงๆหรือ หลี่เว่ยหยางตาเป็นประกายขณะที่น้ำเสียงของนางมีความจริงใจ ท่านพ่อเว่ยหยางมิมีวิธีแก้ไข หลี่เซียวรันอัดอั้นความโกรธเอาไว้ในใจขณะที่จ้องมองไปยังหลี่เว่ยหยางเพื่อสังเกตท่าทีของนาง เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็ได้ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงแล้วเดินจากไปอย่างสิ้นหวัง เมื่อยืนฟังอยู่ด้านข้างเป็นเวลานานไปจื่อจึงเกิดความรู้สึกหวาดกลัวจนหลังของนางเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ นางไม่รู้ว่าเหตุใดคุณหนูของตนเองจึงมีความกล้ามากมายถึงเพียงนี้ เหตุใดนางจึงกล้าตอบโต้ผู้เป็นบิดาโดยมิได้มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อย จากนั้นโม่ชูได้เดินเข้ามาอย่างระมัดระวังและกล่าวว่า คุณหนู เหตุใดนายท่านจึงโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับไปเช่นนั้น หลี่เว่ยหยางยิ้ม ต่อไปท่านคงต้องโกรธมากกว่านี้อีกหลายเท่านัก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ